บอกก่อนใครไปที่ชุมชนต้นแจงพัฒนาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับไปติดตามสำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEB นะครับไปให้ความรู้กับชุมชนที่นั่นเรื่องการจัดการประชุมสัมมนาและการแสดงสินค้ารองรับนักเดินทางกลุ่ม MICE ครับ
ชุมชนต้นแจงพัฒนาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีคืออีกหนึ่งชุมชนเล็กๆที่ได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องจนสามารถสร้างอัตลักษณ์ของชุมชนได้อย่างเด่นชัดประกอบกับมีการรวมกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนภายในพื้นที่จนเกิดเป็นชมรมการท่องเที่ยวโดยชุมชนเมืองโบราณทวาราวดีอู่ทองขึ้น การเข้าไปสนับสนุนของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEB เพื่อยกระดับองค์ความรู้ด้านการจัดการประชุมสัมมนาและการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลให้ตอบโจทย์และสามารถรองรับนักเดินทาง MICE ได้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ชุมชนต้นแจงพัฒนาได้รับการสนับสนุนให้มีความพร้อมสำหรับนักเดินทาง MICE โดยมีจุดเด่นคือการบอกเล่าเรื่องราวความเป็นรากอารยธรรมของทวาราวดีและวิถีชีวิตของชุมชนตั้งแต่โบราณผ่านการทำกิจกรรมปรุงยาดมยาหม่องสมุนไพรโบราณของวิสาหกิจชุมชนต้นแจงพัฒนาตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ชุมชนของป้าต้อยเนี่ยเป็นชุมชนต้นแจงพัฒนาเป็นชุมชนเล็กๆคนไม่มากก็ประมาณ สามร้อยกว่าคนโดยเฉลี่ยประมาณไม่เกินร้อยครัวเรือนและหลายๆคนก็ย้ายถิ่นฐานไปทำมาหากินที่อื่นบ้างก็จะอยู่ทั้งทั้งชุมชนจริงๆก็ประมาณสามร้อยกว่าคน
อืม การขับเคลื่อนของชุมชนที่มาจัดประชุมเนี่ย เยอะมากน้อยฮะที่ผ่านมา
จริงๆมันก็มีนะคะเป็นการประชุมของท้องถิ่นบ้างเป็นการประชุมของคนในชุมชนบ้างอะไรต่างๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นพื้นฐานของของชุมชนในชนบทแล้วก็มีถึงแม้ว่าจะมีการประชุมจาก
อืม ครับ
ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยมันมันมีมามากก่อนที่เรามาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วมากกว่า
อืมก็คือพูดง่ายๆว่าเราพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว มีการภาคบริการ มีผลิตภัณฑ์
มีกิจกรรม
มีกิจกรรมด้วย ชุมชนนี้มีอะไรเป็นจุดเด่นนะทำไมการจัดสัมมนาต่างๆ ที่มาที่ชุมชนเนี้ย ผ่านไป ห้า เดือน หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี หยิบผลิตภัณฑ์ขึ้นมา หรือว่าหยิบอะไรขึ้นมา หรือนึกอะไรขึ้นมา เป็นสิ่งที่จะต้องจดจำครับ
เรามีความเป็นอัตลักษณ์ของคนทวาราวดีอู่ทองซึ่งเราสามารถนำเอาจิตวิญญาณของคนทวาราวดีเมื่อประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้ว
อืม
มาผนวกกับความเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของป้าคือทำยาดมสมุนไพรโบราณยาหม่อง
อืม
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามีคุณค่าเนาะอย่างยาหม่องยาดมเนี่ยเราก็รู้ว่ายาหม่องนี่ทำกันมาเป็นร้อยๆเป็นพันปีก็แล้วเนาะ
อืมอืมอืมครับครับ
ก็ยังต้องใช้อยู่จนทุกวันนี้
แล้วมันต่างกับยาดมยาหม่องที่อื่นอย่างไรครับ
มันมันเป็นอัตลักษณ์ของเราเป็นกลิ่นของเราแท้ๆเราไม่ผสมน้ำหอมเราใช้น้ำหอมจากสมุนไพรกระบูนและพิมเสนนี่เป็นตัวหลักและนอกนอกจากนั้นเราก็มีสมุนไพรแท้ๆอีกหกชนิดมารวมกันเป็นเก้าชนิดใส่เข้าไปในขวดเมื่อนักท่องเที่ยวทำแล้วเนี่ยก็จะได้ยาดมสมุนไพรเนี่ยกลับบ้านไปด้วย
ด้วยเหตุนี้นี่เองครับยาดมหัวโตสูตรสมุนไพรโบราณของป้าต้อยจึงกลายเป็นอีกหนึ่งจุดขายของชุมชนของที่ระลึกและเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของชุมชนให้นักเดินทาง MICE ได้นึกถึงชุมชนต้นแจงพัฒนานอกจากนี้ป้าต้อยยังมีการต่อยอดยาดมหัวโตให้อัตลักษณ์ของชุมชนที่อยู่ในผลิตภัณฑ์มีความเด่นชัดมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
นอกจากที่เราจะมี กิจกรรมให้ทำยาดมได้ปรุงยาดมเป็นความรู้
อืม อืมอืม
แล้วเราก็ยังมีกิจกรรมแต่งหน้าตุ๊กตา ซึ่งตุ๊กตาเนี่ย เราพัฒนาขึ้นมาจากตัวตนของคนทวารวดีเมื่อ พันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นเป็นยาดมที่เรานำเอาจิตวิญญาณของคนทวารวดี
ครับ
มาส่งผ่านต่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้
การเข้ามาสนับสนุนชุมชนของหน่วยงานภาครัฐต่างๆ บวกกับการเข้ามาช่วยส่งเสริมด้านองค์ความรู้และการประชาสัมพันธ์ของ TCEB จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากในการพัฒนาชุมชนให้สามารถบริหารจัดการสร้างรายได้จากการประชุมสัมมนาและการท่องเที่ยว รวมไปถึงเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับนักเดินทาง MICE ได้เพิ่มมากขึ้นด้วย
เมื่อหลายปีมาแล้วก็เคยได้ไปร่วมงานกับ MICE เนี่ยเขาให้ชุมชนได้มีโอกาสไปรู้ไปเห็นเนาะ
อืมครับ
เป็นความรู้นะแล้วก็เข้าใจในระดับหนึ่งพอดีเมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะได้มีโอกาสไปร่วมกับงานของสสปน
อืม
ที่พารากอนนะคะและเราก็ได้เข้าใจว่ากิจกรรม
ครับ
MICE เนี่ยคือเป็นเรื่องของการประชุมที่ทั่วโลกเห็นเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็มีชาวต่างชาติเนี่ยมาประชุมที่บ้านเราเยอะแยะมากมายเพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเข้ามาทำการประชุมแต่ตอนนี้ด้วยภาวะของโควิดเราไม่เปิดประเทศ
ครับ ครับ ครับ
ทำให้กิจกรรมเนี่ยต้องหันกลับมาเพื่อที่จะบูรณาการกับคนในประเทศมันจะช่วยให้ คนทั่วๆไปได้รู้จักชุมชนมากยิ่งขึ้น
อืม
รู้จักคำว่าการท่องเที่ยวในชุมชนโดยชุมชนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้รู้จักวิถีของชุมชนวิถีชีวิตต่างๆในชุมชนว่าชุมชนที่เขาทำการท่องเที่ยวเขาอยู่กันอย่างไรเขาสามารถรับการจัดการประชุมได้อย่างไรจากการที่
ครับ
พวกเราเป็นคนชาวบ้านเนาะชาวบ้านเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเวลาเขาประชุมเขาต้องมีอะไรบ้างแต่ว่าในการที่เราได้สัมผัสได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากที่หน่วยงานเข้ามาแล้วก็ได้
อืม
ยินการประชาสัมพันธ์จากสสปนบ้างจากเจ้าหน้าที่บ้างจากหน่วยงานต่างๆบ้างทำให้เราเข้าใจแล้วก็คิดว่าเราสามารถจะ จัดการบริหารจัดการกับการมี MICE ในชุมชนได้
หมดเวลาบอกก่อนใครผมเชิงชายหวังอุ่นพร้อมทีมงานขอบพระคุณที่ติดตามชมนะครับพบกันใหม่พุธหน้า สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสวัสดีครับ